วันละสามจุดสี่จุดอยู่แค่แคบลักษณะแบบนี้นานๆเนี่ยใจเย็นๆนิดนึงรอให้มันมีเทรนด์วิ่งขึ้นลงวันละสักสิบจุด แรงๆติดๆกันสักนิดนึงก่อนนะครับมั่นใจว่าอยู่ในเทรนด์นะฮะ ทีนี้ มี pattern นะครับ อยู่ สองตัวที่อยากจะให้ดูนะครับตัวแรกคือ engulfing engulfing เนี่ยมีสองแบบคือ bullish engulfing กับ bearish engulfing กราฟแท่งเทียนที่ผมจะสอนในวันนี้คือเป็นตัวที่เอาไว้ดูจุดกลับตัวของราคาเป็นหลัก นะครับเมื่อกี้เราบอกเราเป็น trend following ถูกไหมครับ ซื้อเมื่อราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น ถูกไหมฮะยิ่งขึ้นยิ่งซื้อ ทีนี้การขึ้นในบางครั้งเนี่ย ถ้ามันขึ้นมามากๆแล้วเจอ pattern ที่แบบอาจจะส่อถึงการกลับตัวของราคาจากขึ้นเป็นลงได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับเราจะใช้ candlestick ในการช่วยดูว่าเอ๊ะเราเจอจุดกลับตัวลักษณะแบบนั้นหรือเปล่า นะครับอ่ะผมยกตัวอย่างแบบนี้ก่อน ตัวแรก bearish engulfing นะครับด้านซ้าย สมมุติว่า หุ้นขึ้น futures ขึ้นราคาปรับตัวขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับเส้นนี้คือเปรียบเสมือนว่าหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีแท่งสีเขียวใหญ่ๆเราชอบถูกไหมครับเปิดต่ำปิดสูงแท่งสีเขียวยาวๆเราชอบ มีสัญญาณซื้อพอดีเพราะเราเป็น trend following ตลาดขึ้นเรื่อยๆเลย futures ขึ้นเรื่อยๆมีสัญญาณซื้อแท่งนี้พอดีเลย นะครับต้องซื้อแล้ววันพรุ่งนี้มีสัญญาณซื้อสิ้นวัน วันรุ่งขึ้นดูสภาพรอดูอาการก่อนเปิดมาสูงเลย แล้วสุดท้ายสิ้นวันปิดต่ำสุดหรือระหว่างวันเริ่มเป็นแท่งสีแดงหนาๆแบบนี้ใกล้ๆจะหมดเวลาแล้วตลาดใกล้จะปิดแล้ว มีสัญญาณซื้อตั้งแต่แท่งนี้ทำยังไงดี นะครับเราเป็น trend follower เราซื้อของแพงตลอดอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะอยากดูนิดนึงว่า ถ้าแพงแล้วมันเสี่ยงเกินไปน่ากลัวหรือเปล่า ความหมายของ engulfing คือ หุ้นขึ้น นะครับ sentiment ดีกำลังฝั่งซื้อเยอะเปิด gap อีกเปิดมาถึงนี่เลย ถูกไหมครับแท่งสีแดงเปิดสูงปิดต่ำนะฮะเปิดสูงมาก โอ้โหคนที่มี long position มาตั้งแต่แถวนี้ไล่ปิด position กันหมด นะครับเพราะฉะนั้นราคากดโดนกดลงมาต่ำจนถึงสุดขนาดนี้นะครับตรงนี้อันตราย pattern นี้เราเรียกว่า bearish engulfing คือเมื่อใดก็ตามที่ตลาดหรือ future อยู่ในช่วงขาขึ้น นะครับมีแท่งสีเขียวยาวๆแล้ววันถัดมาไปเจอแท่งสีแดงที่ใหญ่มากคลุม แท่งสีเขียวนี้ทั้งหมด เราเรียกว่า bearish engulfing ความหมายคือมีโอกาสพอสมควรนะครับที่ตลาดหรือ future เนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้วจุดจุดนี้จะเป็นจุดสูงสุดของราคาในรอบนี้อาจจะปรับตัวลดลงได้นะครับ pattern นี้เราเรียกว่า bearish engulfing อีกตัวหนึ่งที่เป็นในทางตรงกันข้าม bullish engulfing นะครับ เมื่อใดก็ตามที่หุ้นลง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 มาเรื่อยๆนะครับ เจอแท่งสีแดงยาวๆอีก แต่วันถัดมาเจอแท่งสีเขียว ยาวๆ เปิด gap ลงมาราคาเปิดตรงนี้ถูกไหมฮะ ปิดที่ราคาสูงมาก แท่งสีเขียวยาวๆนี้กินแท่งสีแดงทั้งหมดเราเรียกว่า bearish engulfing อาจจะเป็นตัวที่บอกสัญญาณการกลับตัว ของราคาในรอบนี้ได้หุ้นลงมาเยอะๆ เจอแรงซื้อกลับขนาดนี้ อาจจะปรับตัวกลับขึ้นไปได้นะครับสองจุดสอง pattern นี้เป็น pattern ที่บอก เตือนจุดกลับตัวของราคานะครับ อย่าลืมว่าราคามันลงมาตลอด เราไม่รู้ว่าจะลงสุดถึงเมื่อไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าพอมาเปิดราคาเปิดในวันถัดมาเนี่ยค่อนข้างต่ำ แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีมีคนพร้อมใจกันซื้อกลับขึ้นไปมากขนาดนี้นะครับ นั่นแปลว่าทุกคนมองว่านี่คือจุดที่ค่อนข้างต่ำของราคาในรอบนี้แล้วนะครับ และถ้ามี volume มาด้วยเนี่ยจะเป็นจุดที่สามารถพอจะ confirm ได้ที่ระดับหนึ่ง นะครับ
แล้วสามารถวัดเป้าข้างบนได้ไหมว่าขึ้นไปกี่แท่งขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆ
ถ้าเป็นลักษณะนี้เกิดจะขึ้นอีกเขียวสักสองสามแท่ง
จริงๆ อย่างที่ผมเรียนนะครับก็คือว่าความแข็งแรงของการขึ้นลักษณะของเชิงเอ่อ engulfing เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันคือถ้าเป็นแท่งสีเขียวยาวๆก่อน มีโอกาสที่จะขึ้นต่อค่อนข้างเยอะถูกไหมฮะ แล้ว สิ่งที่มีดูมีนัยยะสำคัญมากคือว่า engulfing เนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถเจอได้ตลอดไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงขาลงก็ได้สมมติยกตัวอย่างนี้นะฮะอย่างรูปนี้รูปด้านขวาเนี่ย รูปที่ผมให้เป็นตัวอย่างคือลงมาก่อน ถูกไหมครับแล้วเจอ pattern engulfing นั่นแปลว่ามันกำลังจะกลับตัวขึ้นเป็นตัว V ถูกไหมครับ บางครั้งเนี่ยตลาด sideway อยู่ ไม่ได้ไปไหนอยู่ในกรอบเราก็มี engulfing นี่เหมือนกันมีแท่งสีเขียวแล้วก็มีแท่งสีแดงยาวๆเพียงแต่ว่าตลาดมันยังไม่ได้เป็นเทรนด์มันยังอยู่ในช่วง sideway ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะไม่ชัด นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือว่าถ้าเราเจอ engulfing ในช่วงที่ตลาดกำลังเป็นเทรนด์อยู่ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงพวกนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเกิดการกลับตัวของราคานะครับลองดูรูปนี้ก็ได้ อ่ะอย่างนี้ครับจะเห็นชัดเช่น ตลาดลงอยู่ นะครับลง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 มาเจอแท่งสีแดงยาวๆนะครับเจอแท่งสีเขียวในช่วงตลาดขาลงที่เป็น engulfing เห็นไหมครับมันเป็นแท่งสีเขียวยาวๆซึ่งกินแท่งสีแดงทั้งหมด pattern ลักษณะแบบนี้เป็น engulfing นะฮะแล้วมากไปกว่านั้นสอง pattern ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องหางยาวๆจำได้ไหมครับ จำได้ไหมฮะถ้าเป็นหางยาวๆด้านล่างเนี่ยแปลว่ามีแรงซื้อกลับขึ้นไปเยอะเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่ตลาดขาลงแบบนี้เจอหางยาวๆรูปนี้จะดีมากเลยด้วยซ้ำไปถ้ามันเป็นสีเขียวแต่อย่างไรก็ตามถ้ามันเป็นสีแดงเนี่ยแต่ว่าเป็นเป็นลักษณะของการหางยาวๆข้างล่างเรารู้โดยความหมายอยู่แล้วว่าหางยาวๆด้านล่างแปลว่ามีแรงซื้อกลับขึ้นไปเยอะก่อนตลาดปิดเพราะฉะนั้นหนึ่งจากรูปนี้ตลาดลงจริง มีแรงซื้อกลับค่อนข้างเยอะเกิด pattern หางยาวแล้ว อันนี้เราเตรียมมอนิเตอร์ได้แล้วเกิดการกลับตัวหรือเปล่าวันถัดมา confirm ด้วย engulfing อีกแท่งสีเขียวยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากเมื่อกี้อย่างที่ที่ถามคือจะเห็นไหมครับมันก็มีโอกาสที่จะไปแล้วเปิด gap หลายตัวถามว่ามีโอกาสขึ้นไปได้มากแค่ไหนอันนี้ ตอบยาก แต่สิ่งที่ตอบได้ก็คือว่ามีโอกาสสูงที่มันจะไปทำ new high นะครับ จากรอบสั้นๆ ถ้าเรามองรอบสั้นๆ อย่างเงี้ย นะครับ มันมีโอกาสที่จะไปทำ new high ได้ อย่างน้อยที่สุดแถวๆนี้ต้อง test ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้ดูอีกอันหนึ่งก็ได้ครับ engulfing อย่างในช่วง อ่ายังไงดีล่ะ อย่างตอนนี้ครับตลาด sideway เห็นไหมฮะ คือจริงๆมันคือขึ้นแหละ มันไม่ใช่ sideway หรอกช่วงนี้ แล้วก็มาเจอพักอยู่ก้อนๆสักพักหนึ่งยังไม่ไปไหน พอเจอ pattern engulfing ใหญ่ๆ กินสีแดงแบบนี้ครับ มันก็มีโอกาสที่ไปต่อ ในช่วงในทางกลับกันถ้าขาขึ้นขึ้นอยู่ แล้วเจอแท่งสีแดงใหญ่ ๆ นะครับ พวกนี้ก็คือมีโอกาสที่จะกลับตัวค่อนข้างเยอะ นะฮะ จะเห็นว่าหลายครั้งเลยที่เป็นหางยาวๆ โดยเฉพาะสีเขียวเนี่ยนะครับ มีการมีโอกาสที่จะกลับตัวได้เยอะ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าจุดพวกนี้เนี่ยจริง ๆแล้ว เป็นจุดสังเกตมากกว่าที่เอาไว้ใช้ในการตัดสินใจนะครับ จังหวะที่ต้องตัดสินใจในการซื้อขายจริง ๆ ผมว่าหลักๆ น่าจะไปอยู่ที่ตัว indicator base ใช้ตัว technical indicator น่าจะง่ายกว่า นะครับ เพราะว่าพวกนี้เองเนี่ยมันต้องมานั่งดู เพียงแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็พึงระลึกได้ว่า ถ้าเรา long position อยู่นะครับ ลงมาเจอลักษณะแบบนี้ปุ๊บ สมมุติว่า เรายังไม่ขาย เรายังไม่ปิด position สมมติเราทนอยู่ สมมติต้นทุนเราต่ำนะครับ เราก็ยังสบายใจได้ว่าอ่ะมีโอกาสที่เราได้เห็น pattern แบบนี้นะ อาจจะมีลุ้น แต่ถ้าเกิดเราเจอแท่งสีแดง อันนี้เรายังไม่ปิดสถานะ long วันรุ่งขึ้นเจอแท่งสีแดง สมมุติว่าจากแท่งนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเปลี่ยนจากมีหางเป็นแท่งสีแดงเต็มๆสองอันอย่างเงี้ย คนละเรื่องเลยนะครับ หนังคนละม้วน อาจจะถึงจุดที่เราต้อง cut loss ไปแล้วก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่เอาไว้ช่วยในการ คอยเตือนเรามากกว่าว่าจะเกิดการกลับตัวของราคาหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ฝากไว้สำหรับตัว candlestick นะครับ เรื่องของความยาวความสั้นนะครับของตัวแท่งแต่ละแท่งมีความหมายนะครับ ถ้าเราเจอแท่งสีแดงยาวๆเยอะๆควรจะชอบไว้นะครับ เอ้ยโทษแท่งสีเขียวยาวๆเยอะๆควรจะชอบนะครับ ถ้าจะ long position เจอแท่งสีแดงยาวๆก็เตรียม short position ไว้ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองที่ฝากไว้หางยาวๆด้านล่าง นะครับ ยิ่งถ้าเจอในช่วงขาลงตลาดลงเยอะๆหรือไปดูหุ้นลงเยอะๆแล้ววันดีคืนดีมีหางยาวๆข้างล่างเยอะๆแบบนี้ครับ พวกนี้นะครับ และถ้ามี volume มา ถ้าเป็นหุ้น ถ้าดูแล้ว volume มาด้วยมีปริมาณการซื้อขายเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คือให้ลองสังเกตก็คือว่า สมมุติว่าตลาดขาลงอยู่เจอ pattern หางยาวแบบนี้ วันรุ่งขึ้น อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับ วันที่มันหางยาวก็ไม่เป็นไรเราช้าๆก็ได้ วันรุ่งขึ้นดูสักนิดนึง ถ้าวันรุ่งขึ้นเป็นแท่งสีเขียว นะครับ และถ้าเป็นแท่งสีเขียวยาวๆด้วยวันนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่พอที่จะเข้าไปซื้อได้ มีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวได้ หางยาวๆ แล้วถ้าเจอสีเขียวนะครับ แต่ถ้าลักษณะแบบ หางยาวๆ แล้วเจอสีเขียวแบบนี้ อันนี้คือซื้อได้ถูกไหมฮะซื้อซื้อไปแล้วเรามาเจอแท่งสีแดงใหญ่ๆ อันนี้คืออะไรครับ engulfing ถูกไหมฮะ ตลาดขึ้นอยู่เยอะเจอแท่งสีแดงยาวๆ ก็ต้องถอดก็ต้องออกเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้เป็นจุดที่อยากให้ลองสังเกตดู engulfing เป็น pattern ที่ ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ คือมีความหมายพอสมควร สามารถพอที่จะใช้ดูได้ นะครับอ่า โอเค เรารู้เรื่องกราฟแท่งเทียนแล้วเบื้องต้นนะครับ พวกนี้เป็นเป็นจริง ๆ แล้วเวลาเราใช้ โปรแกรมต่างๆ ในการวิเคราะห์กราฟเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั่วไปในตลาดนะครับ Aspen Biznews พวกนี้มันสามารถที่จะตรวจสอบ pattern ให้เราได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปนั่งมอง มันก็สามารถเนี่ยครับดูได้ว่า hammer อยู่ตรงไหน shooting star อยู่ตรงไหน พวกนี้ก็ถ้ามีโอกาสลองไปเล่นดูได้นะครับ อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดู ทีนี้อีกสักนิดนึงก่อนที่จะเบรกนะครับ เรามีเรื่องของ volume ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดกลับตัวของราคา หรือว่าเป็นจุดที่ผ่านทะลุแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับมันจะมีความหมายมากๆ ถ้าจุดนั้นเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายเยอะนะครับ เวลาเขาบอกว่าหุ้นขึ้นเนี่ยให้ดู volume หรือหุ้นลงขึ้นหุ้นขึ้นหุ้นลงจะกลับทิศเนี่ย volume ต้องมานะครับเราเคยได้ยินมาตลอดเวลาเราเทรดหุ้นหรือ future ก็ตามแต่นะครับเหตุผลที่มันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้า volume น้อยเนี่ยเอา future สักกัน Index Future ถ้า volume น้อยเนี่ยจะเห็นว่าราคามันสามารถไปได้ไกล ถูกไหมครับคือคนวาง offer ไว้ สิบ สัญญา ยี่สิบ สัญญา สามสิบ สัญญา แป๊บแป๊บเดียวก็ไป สี่ห้า จุดแล้ว บางทีตลาดหุ้นเทรดแค่หมื่นล้านเอง บางทีชั่วโมงเดียวไปไหนตอนไหนเราก็ไม่รู้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการขึ้นรอบนั้นเนี่ยมันมัน มันเป็นการขึ้นของนักเก็งกำไรจะเป็นส่วนใหญ่ ความ strong ความ ความมั่นคงของราคาในรอบนั้นแทบไม่มีเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการขึ้น ห้า จุดสมมุติใช้ปริมาณสัญญาสัก เอาแบบเร็วๆ สมมุติ say สองพัน สัญญานะครับ สองพัน สัญญาเนี่ย ถ้ามันจะปรับตัวมาเป็นการลงเนี่ยมันก็คือใช้ปริมาณแค่ สองถึงสามพัน สัญญาเหมือนกัน แต่ถ้าการขึ้นรอบนั้นเนี่ยเป็นไปโดยเสถียรระดับหมื่นสองหมื่นสัญญา แน่นอนมันก็เหมือนกับหุ้นใหญ่กับหุ้นเล็กแหละครับ ฟิวเจอร์เองถึงแม้ว่าเป็นตัวที่ represent ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index ของตลาดนะครับ แต่ว่าความแกว่งของมันเองเนี่ยแต่ละช่วงเวลาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าวันไหนก็ตามที่ตลาดมี volume เยอะ ตลาดหุ้นมี volume เยอะฟิวเจอร์เองก็จะมาด้วย volume ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าไปลองสังเกตดูนะครับ เพราะฉะนั้นเองในช่วงที่ตลาด volume น้อยเองเนี่ย ถ้าบางครั้งเราดู futures volume bid offer ค่อนข้างบางนะครับ การเทรดผ่าน แนวรับแนวต้านหรือจุดสำคัญสำคัญแต่ละรอบเนี่ย จำนวน contract ค่อนข้างน้อย พวกนี้ระวังมากๆ เราจะเห็นเช้าขึ้นเย็นลงเย็นลงเช้าขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ช่วงหลาย ๆ วันที่ผ่านมาที่เป็นรูปลักษณะแบบนั้นนะครับ จะเห็นว่า volume ของ futures เองเนี่ยค่อนข้างต่ำพอสมควร เพราะฉะนั้นราคามันไปได้เร็วมากจะขึ้นหรือลงก็ได้ นะครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม อีกอันหนึ่งที่อาจจะสามารถพอช่วยได้นิดนึงก็คือว่าถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเทรดฟิวเจอร์ในช่วงที่ปลอดภัยหน่อย ความเหวี่ยงไม่ต้องเยอะมากนะครับ อาจจะไปพยายามอ้างอิงกับ volume ของตลาดหุ้นช่วงไหน volume มาดีๆ ตลาดมีทิศทางชัดเจนว่าจะเป็น uptrend หรือ downtrend นะครับ volume ตลาด สี่ห้าหมื่นล้านนะครับ volume futures ถ้า ในวันนั้นๆนะครับมี volume มากกว่า volume เฉลี่ยห้าวันนะครับดูว่าโอเคตลาด ไม่เปราะ อันนี้ถ้าเราอยากจะซื้อขายก็น่าจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับดีกว่าไปเข้าช่วง ตลาดเปิดมาขึ้นสิบจุดแต่ว่า volume สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วอยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านลักษณะแบบนี้ก็จะอันตรายนิดนึงนะครับอันตรายนิดนึงยกเว้นว่าเราคิดว่าเราเร็วพอที่จะออกทันได้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ต้องลองสังเกตดูครับว่า มันมีความสัมพันธ์กันยังไงแต่อย่างไรก็ตามเองเนี่ยมันมีความสัมพันธ์แน่ๆเพราะว่า ถ้าตลาดขึ้นด้วยคนซื้อที่เยอะ ถ้ามันจะลงมันต้องแปลว่าทุกคนต้องพร้อมใจกันขายเหมือนกันเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลง่ายๆว่าทำไมถ้าตลาดขึ้นด้วย volume เยอะๆมันก็จะลงยากนิดนึงเพราะถ้าจะลงทุกคนที่ซื้อมาก็ต้องพยายามขายเยอะๆมันถึงจะลงเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้เป็นที่มา ทีนี้ <coughs> มี pattern อีกนิดเดียวนะครับพูดนิดเดียวก่อนเบรกก็คือเรื่องของ pattern ในการกลับตัวของราคานะครับ มีอยู่ สองสาม แบบที่เราได้ยินกันบ่อยแบบแรกคือ double top นะครับ พวกนี้ผมไม่ได้ใช้ แทบไม่ได้ใช้เลยแต่ว่า เอาไปดูสักนิดก็ได้ครับเพราะว่ามีนักวิเคราะห์เทคนิคหลายท่านชอบชอบใช้ นะครับ pattern แรกคือ double top pattern บอกการกลับตัวของราคาเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่หุ้นนะครับทำจุดสูงสุดตรงนี้มีการปรับฐานและทำจุดสูงสุดเท่าจุดเดิม ไป test แนวต้านเดิมราคา high เดิมแล้วไม่ผ่านนะครับและมีการกลับตัวลงมาเขาบอกว่าการตีเส้นนี้ เราเรียกว่าเส้น neckline นะครับเขาบอกว่าตัวนี้เป็นเส้นแนวรับของ pattern นี้จะเห็นได้ว่าคำว่า double top คือมีจุดสูงสุดสองยอดถูกไหมครับหนึ่งจุดสองจุด การตีเส้นนี้คือตีเส้นที่การพักฐานรอบแรกทำจุดสูงสุดพักฐานทำจุดสูงสุดใหม่ณจุดจุดนี้ปุ๊บเขาก็จะตีเส้นนี้ทันทีเราเรียกว่าเส้น neckline นะครับเส้นนี้เขาบอกว่า ถ้าหลุดเส้นนี้มาเนี่ย จะเป็นการลงที่ค่อนข้างแรงความแรงของมันเท่ากับความสูงของของยอดตรงนี้เขาก็จะวัดเป้าเราบอกว่าอ่ะนี่คือแนวรับนะครับซึ่ง ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าทำไมผมก็เลยไม่ใช้เพราะผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่าหลายๆท่าน นะครับเขาก็บอกว่าอ่ะเนี่ยแหละมันใช้งานได้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า หลายๆคนที่วัดตรงนี้ปุ๊บแล้วบอกว่าอ่ะความสูงเท่ากันนี่คือเป้าแนวรับนะครับคือถ้าหลายๆคนพูดแบบนั้นมันก็อาจจะเป็นแนวรับเชิงจิตวิทยาที่ว่าก็ได้นะครับแต่ว่าบางครั้งเอง อะไรที่มันอธิบายไม่ได้ บางครั้งเราก็เสี่ยงถูกไหมฮะเงินของเราเราก็ต้องพยายามจะซื้อจะขายก็ต้องมีเหตุผลกับมันสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเองก็คือเราก็อาจจะแค่พอทราบไว้ว่า pattern นี้คือ double top เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุด neckline ก็ให้ระวังนะครับ อันถัดมาคือ double bottom ครับ ครับ อันนี้เป็นตัว up trend line นะครับ คือการตีเส้นนี้ก็จะบอกว่าจุดที่สังเกตข้อที่หนึ่งก็ดีดีครับ ถ้าหลุดเส้น up trend อันนี้เป็นจุดขายจุดที่หนึ่งก่อน ถูกไหมครับ เรามีเส้น up trend อยู่แล้ว เราจะรู้ว่าแนวรับแรกเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าหลุดมาปุ๊บ อาจจะเป็นจุดเริ่มทยอยขายหรือให้ระวัง หรืออย่างน้อยที่สุดจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายและหลุด neckline นะครับ เป็นจุดที่บอกว่าหลุด up trend มาแล้วนะ เราต้องระวังแล้วนะ อาจจะลด position บางส่วน แต่ถ้าหลุด neckline ก็อาจจะเริ่มลำบากนะครับ มีจุดออกให้ สอง ครั้งนะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือ double bottom เช่นเดียวกันทำ low สองจุดนะครับ ตีเส้นนี้ได้ทำ low แรกมี rebound กลับขึ้นไปไม่ผ่านลงมาใหม่นะครับ ที่ low จุดที่ สอง ไม่ได้ต่ำกว่าเดิมนะครับ ตีเส้นเส้นนี้ได้เป็น neckline เหมือนกัน เมื่อใดก็ตามที่ break เส้นนี้ขึ้นไป ถ้า volume เยอะก็ยิ่งดีนะครับ ก็จะเป็นการกลับเทรนอันนี้เราเรียกว่า double bottom นะครับสอง pattern หลักๆที่เราเจอบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเบรกแป๊บเดียวนะครับ สิบ นาที หลังจากนี้เนี่ย ผมจะพูดถึงเรื่อง market indicator นะครับ market indicator เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ช่วยได้เยอะว่าจริงๆแล้วเราควรจะซื้อจะขายเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็น่าจะมีความสำคัญมากที่สุดสำหรับคลาสในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอเบรกนิดเดียวดีกว่า หรือว่าไปรับเบรกแล้วหยิบเข้ามาทานข้างในก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไม่เลิกดึกมากนักนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
อาจารย์คะเมื่อกี้ที่บอกว่า double bottom เนี่ยคือถ้าหลุด neckline มันจะเป็น uptrend เลย
ใช่ครับ
ของ Apple Well นี่เป็นของแบงก์เทพ
ไม่ใช่ครับ ครับ
ตัวตัวนี้ไม่ใช่ engulfing ใช่ไหม
เนี่ยนะครับ จริงๆ อันนี้คือไม่ใช่ engulfing นะ เพราะว่า engulfing จริงๆแล้วเป็นแท่งเต็มๆนะครับ
อ๋อ
ตาม concept ก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้การที่มันมีหางยาวด้านบนกับด้านล่างเนี่ยไม่ใช่ engulfing จริงๆ pattern นี้ผมก็ไม่กล้าเข้า
ตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่ใช่
นะครับ
เพราะว่าบางคนก็ดู
อันนี้ เอ็ม ที โฟร์ ป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ไปโหลด เอ็ม ที ไฟว์ ไหม
ยังยังเดี๋ยวเราจะถามว่าว่าจะมีจะมีพูดหรือเปล่า เอ็ม ดี เอ็ม ดี
จริงๆ วันนี้จะไม่พูดเรื่อง เอ็ม ที ไฟว์ เพราะว่าอันนี้เป็นคลาสของตลาด